กรรชัยเดือดด่าแรงกลางรายการ หลังมีคนแซะเลียพิธาจนมดดำต้องเบรก ตั้งใจนำเสนอข่าวอยู่ๆก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์แซะจนเกิดอาการหัวร้อนเสียดื้อๆสำหรับพิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ระหว่างจัดรายการอยู่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องทางออนไลน์ จนเจ้าตัวหยิบมาอ่านออกสื่อเสียงดังว่าปิยวัฒน์นี่มาอีกแล้ว หนุ่มเลียพิธาสะลื่นลิ้นเชียวนะ งานนี้พิธีกรหนุ่มไม่ทนสวนกลับไปสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดถึงใจว่า โธ่ควายจริงๆเลย ขณะที่สองพิธีกรร่วมรายการอย่างมดดำคชาภาและรถเมล์คนึงนิดก็รีบเบรกทันที บอกให้ใจเย็นๆ พร้อมชี้แจงว่าช่วงนี้นำเสนอข่าวตามที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบัน ที่พูดถึงเรื่องการเมืองเยอะเพราะกำลังมีการจัดตั้งรัฐบาล